ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเรา Auto tech engineering วันนี้เราจะพาไปพบกับรถบ้านสุดพิเศษในปี 2025 จาก Kenworth ที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อนปกติแล้ว Kenworth คือแบรนด์รถบรรทุกระดับมืออาชีพที่ใช้วิ่งงานหนักทั่วอเมริกา แต่วันนี้เราจะพาไปดูว่าถ้าเอาแพลตฟอร์มรถบรรทุกระดับตำนานนี้มาเปลี่ยนเป็นรถบ้าน มันจะกลายเป็นอะไรที่อลังการขนาดไหน นี่ไม่ใช่รถบ้านธรรมดาเพราะมันถูกสร้างขึ้นจากแชสซีของรถบรรทุก Kenworth ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานพร้อมลุยทุกสภาพถนนรูปลักษณ์ภายนอกยังคงความดุดันด้วยฝากระโปรงยาว กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้า LED และชิ้นส่วนโครเมียมที่เงางามสะดุดตา แต่เมื่อสังเกตดีๆ จะเห็นการออกแบบที่แตกต่างจากรถบรรทุกทั่วไป เพราะส่วนที่เคยเป็นห้องนอนของคนขับถูกดัดแปลงให้กลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัยสุดหรู พร้อมมีส่วนขยายตัวถังที่ยืดออกได้ และหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ให้บรรยากาศโปร่งสบาย ใต้ฝากระโปรงคุณสามารถเลือกใช้เครื่องยนต์ PACCAR MX13 หรือ Cummins X15 ที่ให้แรงบิดมหาศาลรองรับการลากจูงหนักหรือวิ่งบนเส้นทางชันได้แบบไม่สะดุด ระบบเกียร์อัตโนมัติ 12 สปีดช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและสะดวกสบายมากขึ้น ช่วงล่างแบบถุงลมและระบบเบรกขั้นสูงทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในคุณจะพบกับห้องพักหรูที่มีทุกอย่างครบครัน ทั้งเตียงขนาดใหญ่เก้าอี้หนังปรับเอนระบบความบันเทิงแบบจอ HD ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและพื้นไม้แท้ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่คอนโดหรู ห้องครัวยังครบชุดมีเตาไฟฟ้าซิงค์ล้างจานตู้เย็นและเตาอบระบบห้องน้ำมีทั้งฝักบัวอาบน้ำแบบเต็มตัว โถสุขภัณฑ์พอร์ซเลนและของตกแต่งที่ดูหรูหรา เทคโนโลยีภายในก็ล้ำสมัยด้วยระบบสมาร์ทโฮมที่ควบคุมแสง สีเสียงอุณหภูมิและความปลอดภัยผ่านจอสัมผัสหรือสั่งงานด้วยเสียง หลังคาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่สำรองขนาดใหญ่และเครื่องปั่นไฟสำรอง ทำให้สามารถใช้ชีวิตแบบ off-grid ได้นานหลายวัน ถังน้ำขนาดใหญ่พร้อมระบบกรองน้ำช่วยให้คุณเดินทางได้อย่างมั่นใจแม้ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัว สำหรับใครที่ฝันอยากออกเดินทางแบบไร้ขีดจำกัด ชอบความอิสระแต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบาย รถบ้าน Kenworth 2025 คันนี้คือคำตอบของคุณขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Auto tech engineering เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ